สวัสดีค่ะ เล่าข่าวหน้าฟีด ข่าวที่เรานำมาเล่าวันนี้นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการตรวจโควิดด้วยตัวเอง ก็คือตอนนี้รัฐบาลเขาให้เราสามารถซื้อชุดตรวจโควิดแล้วมาตรวจได้ด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้เขาไม่อนุญาตให้ซื้อหรือว่านำมาจำหน่ายเลยนะคะ ตอนนี้มีแล้ว แต่ว่าอยากจะให้ซื้อในแหล่งที่ เชื่อถือได้ อย่างเช่นร้านขายยา โรงพยาบาล หรือว่าตัวแทนจำหน่าย ชุดตรวจจะมี สอง แบบนะคะ เป็นแบบ antigen test kit กับ antibody test kit เป็นแผ่นตรวจคล้ายๆที่ตรวจครรภ์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดตรวจโควิดนะคะ ซึ่งถ้าเป็น antigen test kit เนี่ย เขาให้เราสามารถตรวจได้ด้วยตัวเอง มันจะเป็นวิธีการที่เราจะใช้สารคัดหลั่ง เช่นจากโพรงจมูก ช่องปาก ลำคอ หรือน้ำลายอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปหยดลงในแผ่นทดสอบนะคะ แล้วก็แปลผลได้ด้วยตัวเอง ส่วนอีกแบบนึงเป็น antibody test kit ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องใช้เลือด ซึ่งอันเนี้ยเขายังไม่อนุญาตให้เราตรวจได้ด้วยตัวเอง ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล หรือตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์นะ
เรามาดูกันนะคะว่าการตรวจโควิดด้วยตัวเองด้วยชุดตรวจ antigen kit test เนี่ยนะคะเป็นยังไง ส่วนตรงนี้อันนี้ซื้อมาจากร้านขายยานะคะ ในหนึ่งชุดนะคะก็จะมีตลับทดสอบนะคะ อันนี้จะมาในซองกันความชื้น มีก้านก้านเก็บตัวอย่างอ่ะซึ่งก็เป็นก้านสำลีนะคะ เอาไว้สวอปหรือว่าเอาไว้ใช้แยงจมูกอะค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหลอดน้ำยาเก็บตัวอย่างนะคะ สวอปเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในหลอดนี้นะคะ แต่ว่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไม่ไม่ถ่ายตอนสวอปเพราะว่าอาจจะดูน่าหวาดเสียวมากเกินไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ตัวเอง เราก็ควรที่จะใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อน อืม อ่ะเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ถ้าทำให้คนอื่นนะคะ หรือว่าทำให้คนในครอบครัวเราควรจะใส่ถุงมือนะคะ ตอนที่เราจะสวอปนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องเงยหน้าขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ องศา ก็ลักษณะการเงยหน้าค่ะ แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยนะคะ ก้านสำลีเนี่ยนะคะ แยงเข้าไปในจมูก แล้วก็หมุนวนสักประมาณ สิบ วินาทีอะค่ะ ในผนังให้มันโดนผนังโพรงจมูก เพื่อที่เราจะได้เก็บตัวอย่าง เก็บเชื้อ เก็บสารคัดหลั่งออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็เอามาใส่ในน้ำยาระวังนิดหนึ่ง เดี๋ยวหก อันนี้ทำด้วยตัวเองนะคะ ทำอยู่ที่บ้าน ทำคนเดียว อ่ะ แล้วก็เอาไม้ ก้านสำลีตรงนี้นะคะ เข้าไปในหลอดน้ำยา แล้วก็ ปั่นประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในวิธีการนะคะ เขาบอกว่าปั่นห้าครั้ง หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือเป็นจุกดูด นะคะ เพื่อที่เราจะได้หยด น้ำยาตัวอย่าง ลงไปในแผ่นทดสอบนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งคว่ำนะคะ เดี๋ยว ตั้งไว้ก่อน แกะแผ่นทดสอบออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาหยดลงในแผ่นทดสอบ เขาบอกว่าให้หยดประมาณสามหยดนะคะ คว่ำลง ประมาณสามหยดนะคะ อ่า เราก็รอแปลผล เราก็ดูอะค่ะว่ามันมีน้ำยาไหลมาตรงนี้หรือเปล่า นี่นะคะ อ่า รอแปลผล สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ อ่า เดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีเรามาดูกันนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแปลผลกันนะคะ ขึ้นขีดเดียว ขึ้นที่ตัว C แสดงว่าไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ ผลเป็นลบ แต่ถ้าขึ้นสองขีดที่ตัว C กับตัว T อันนี้คือติดเชื้อโควิดนะคะ ถ้าเราตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อเราก็จะต้องไปตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ อีกครั้งก็คือไปต้องต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อให้รายชื่อเข้าในระบบอะค่ะ อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ติดต่อประสานหาเตียงหรือหาโรงพยาบาล หรือว่าตอนนี้มี Home Isolation แล้ว ก็คือให้สามารถอยู่ที่บ้านกักตัวอยู่ที่บ้านได้แล้วอะค่ะ คือคนที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ย ถ้าตรวจพบแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปที่อนามัยใกล้บ้าน หรือว่าสาธารณสุขใกล้บ้านนะคะ ได้เพื่อที่จะขอยามาทานก่อนก็ได้ ถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่มีอาการนะคะ โอเคค่ะ แอดก็โอเคไม่ติดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ถ้าอยากให้แอดทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ การตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ